สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการเลี้ยงปลาดุกในท่อซีเมนต์นะคะ อันนี้เลี้ยงไว้เนี่ย สองชุดนะคะชุดละ100 ตัวนะคะ ในชุดหนึ่งเราก็ใส่ท่อนะคะท่อสองท่อนะคะ พื้นล่างก็จะต้อง มีฝาปิดนะคะแต่ระหว่างสองท่อเรา จะไม่เอาปูนมาฉาบนะคะเราจะให้มีช่องว่างเพื่อเวลาเราถ่ายน้ำเนี่ยน้ำก็จะได้ระบายออกนะส่วนท่อนี่คือไว้ป้องกันปลากระโดดหรือบางครั้งเราอาจจะไม่มีภาชนะ สำหรับปิดใช่ไหมคะหรือฝาปิดแล้วก็ปล่อยโล่งๆอย่างนี้ได้นะคะ เนี่ยตอนนี้เราเลี้ยงได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วค่ะ อยู่ประมาณ 7-8 ตัวโลนะคะ ก็เอาไว้กินไว้แจกเพื่อนฝูงได้นะคะเนี่ยนะคะก็โตอยู่นะคะโตดีอยู่ บ่อนี้บ่อนึงนะคะเพราะนั้นชุดนี้ก็จะเลี้ยง200 ตัวชุดละ100 ตัวนะคะ นี่ค่ะ เหมาะสำหรับเลี้ยงปลาดุกนะคะบ่อพวกนี้นะคะเหมาะสำหรับเลี้ยงปลาดุกนะเราก็จะถ่ายน้ำประมาณ 4-5 วันครั้งนะคะ เพราะว่าน้ำเขาจะเหม็นบ่อยเนื่องจากปลาดุกเนี่ยนะก็กินอาหารพวกปลากินเนื้อเนาะเป็นอาหารเม็ดเนี่ยอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะเราถึงต้องถ่ายน้ำบ่อยสักหน่อยหนึ่งเขาจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ นี้ก่อนเราจะเอามาทานแล้วก็อาจจะต้องพักให้อาหารสักวันสองวันนะคะแล้วก็ถ่ายน้ำเป็นการล้างเมือกล้างคาวเขาออกนะคะ ใครสนใจนะคะคลิปนี้นะคะ ก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ